มากันที่สนามติณสูลานนท์นะครับเพื่อมาชมไฮไลท์ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเจ้าบ้านสงขลายูไนเต็ดพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับเมื่อสักครู่จะเห็นว่ากองเชียร์ของทางเจ้าบ้านเข้ามาให้กำลังใจหนาตาเลยทีเดียวนะครับร่วมๆ 10,000 คนได้ส่วนกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มาประมาณสัก 1,000 กว่าคนนะครับ มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันนะครับกวินธรรมสัจจานันท์เป็นผู้รักษาประตู เซนเตอร์เป็นทศพลลาเทศ คิมดองจิน แบ็กซ้าย สุริยาสิงห์มุ้ย แบ็กขวาปิยพลบรรเทา มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ เอริกปาตารู ดาโน เซียกา อนุวัฒน์อินยิน ตัวรุกทางฝั่งขวา มิลานบูโบโล ฝั่งซ้ายกสิเดชเวชยาวงศ์และกัปตันทีมครับธีรศิลป์แดงดา นัดนี้สกอตต์คูเปอร์พักผู้เล่นหลักๆไว้ข้างสนามไว้เจอราชบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นมาริโอยูรอฟสกี้ดัสกรทองเหลาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ สราวุธมาสุขครับ ยังมีเกมหนักๆที่รออยู่ในอีก 2-3 เกมหลังจากนี้นะครับสำหรับสกอตต์คูเปอร์ เริ่มเกมการแข่งขันครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเขี่ยลูกก็เริ่มเล่นก่อนมาในชุดทีมเยือนเสื้อขาวกางเกงขาวถุงเท้าขาว ส่วนสงขลาก็มาในชุดเก่งครับเสื้อน้ำเงินกางเกงดำดาโนเซกาตัดบอลได้มิลานไหลให้กับธีรศิลป์แดงดามีเพื่อนเติมครับพยายามจะกระชากเข้ากลาง กัปตันทีมสงขลานะครับดาโก้ราชโควิดต้องทำฟาวไว้ก่อน สุริยาสิงห์มุ้ยเปิดลูกตั้งเตะขึ้นมาคิมดองจินมงเช็ดจังหวะแรกโอ้โหทศพลลาเทศทิ้งตัวโขกจังหวะ2ครับ1-0ครับกิเลนผยองขึ้นนำสงขลายูไนเต็ดไปอย่างรวดเร็ว โอ้แล้วก็เป็น ลูกแรกของเจ้าตัวด้วยนะครับในฟุตบอลไทยลีก มาดูภาพช้าครับสุริยาสิงห์มุ้ยเปิดเข้ามา น่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าของดาโนเซกาแล้วก็ทศพลลาเทศนะครับ แม่ผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ยกธงจังหวะนี้ ก็นับว่ากิเลนผยองโชคดีครับแล้วสงขลายูไนเต็ดเองก็โชคร้ายที่เสียประตูจากจังหวะนี้ไปนะครับ อัดนันบาราคัตพยายามจะ เปิดมาให้เพื่อนทวงประตูคืนลูกยิงของไกลกิติ ยิงไม่ตรงกรอบนะครับแต่กวินไม่ชัวร์ต้องปัดออกหลังไป มาใหม่ครับดาโนเซกา สุริยาสิงห์มุ้ยเปิดเข้ามา ตั้งใจจะให้มิลานบูบาโร่ครับแม่ดาโก้ยังคงดักจังหวะไว้ได้ดี มิลานธีรศิลป์มองเพื่อนฝั่งซ้ายมีเติมไหมมีกสิเดช จับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วเปิดเข้ากลางมาโอ้โหวิทยามูลวงต้องสกัดออกหลังไปก่อนไม่ชัวร์ฮะ ทางฝั่งของสงขลาเองลูกโด่งๆแบบนี้เปิดมาแบบนี้เข้ามือกวินสบายแล้วครับ สุริยาสิงห์มุ้ยเปิดบอลขึ้นมายังถึงธีรศิลป์แทงออกมาทางฝั่งขวาปิยพลบรรเทาแต่ออกขวากระชากไปสู่เส้นหลังโอ้โหพยายามจะตวัดเข้ากลางมาตรงนั้น มีเพื่อนอยู่เยอะครับแต่มันลูกโด่งไปครับ ไม่ตรงตัวเพื่อนร่วมทีมเลย ยังมีโอกาสได้บุกอยู่ครับเอริกปาตาลูไม่มีใครประกบห่างมากเลี้ยงไปจี้สุดเส้นหลังตวัดเข้ามาให้กสิเดชยังได้อยู่ครับโอ้โหพลิกตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแม่ยิงหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายครับ ธีรศิลป์แดงดาโอ้โห ดาโก้ราสโควิกแม่เหมือนผลักนิดๆนะครับแต่ก็ไม่มีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับก็เล่นกันต่อไป อนุวัฒน์อินยิน ดาโนเซกาพลิกตัวยิง เข้ามือผู้รักษาประตูสงขลายูไนเต็ดสบายสบายครับ จบครึ่งแรกนะครับกิเลนผยองขึ้นนำทีมสงขลายูไนเต็ดไป1-0ต้องมาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับลูกชิปของ เมืองทองครับธีรศิลป์จะตวัดมาให้มิลานบูบาโรยังเคลียร์ได้อยู่โอ้โหและซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากกสิเดชแม่เบียดเสาออกไปนิดเดียวครับ มาใหม่ครับกสิเดช แตะเข้ากลางมา ถูกพรศักดิ์ทำฟาวไว้ก่อนครับต้องมาลุ้นจากลูกตั้งเตะดัสกรทองเหลารับหน้าที่ปั่นเข้ามาโอ้โหแล้วไม่โดนใครเลยครับแม่คิมดงจินก็โฉบมาไม่ทัน ทางฝั่งของสงขลาเองพยายามจะสวนกลับครับแต่ว่านี่ฮะโอกาส ยิงตรงกรอบแทบจะไม่มีเลยละครับ ก็เป็นฝั่งกิเลนผยองนี่ฮะบุกอยู่ฝั่งเดียวสุริยาสิงห์มุ้ยให้กับธีรศิลป์แดงดามองเพื่อนมีสุริยามาเติมสุริยาตัดสินใจเปิดเข้ากลางมาโอ้โหแล้วดัสกรทองเหลาทิ้งตัวย่อๆขวิด เข้าไปสวยงามมากๆเลยล่ะครับ2-0ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดบุกมานำสงขลายูไนเต็ดไปได้ นี่ฮะมาดูภาพช้าครับสุริยาสิงห์มุ้ยเปิดเข้ามาแม่นมากๆครับโอ้ดัสกรทองเหลาลูกแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับทิ้งตัวย่อๆมงดีด้วยนะครับ เปิดสวยแล้วก็มงสวยมากๆนันทพลสุภไทยไม่มีโอกาสได้เซฟเลยล่ะครับ อัดนันพยายามจะยิงไกลครับก็ไม่ตรงกรอบครับ ทางฝั่งสงขลาเองก็จะมีอัดนันบาราคัตนี่แหละครับอดีตเด็กเก่าของเมืองทองที่เล่นได้อยู่คนเดียวฮะ เอริกปาตาลูไหลออกไปให้กับปิยพลบรรเทาโอ้โหพยายามจะจี้ไปสุดเส้นหลังและจะตวัดเข้ากลางนะครับแต่ว่า นันทพลก็ออกมาบล็อกไว้ได้ดี กสิเดช ดัสกรโอ้โหไหลทะลุช่องให้กับธีรศิลป์ยิงจังหวะแรกยังติดบล็อกซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากมิลานบูบาโร่โอ้โหโชคไม่เข้าข้างครับแม่น่าจะได้3-0มากๆจากจังหวะเมื่อสักครู่ สุริยาสิงห์มุ้ยไปถึงดาโนเซกายิงซ้ำมายังติดเซฟ และซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากมิลานบูโรปั่นด้วยขวาโอ้โห แม่ นันทพลยังบินปัดออกหลังไปได้สวยงามครับลูกเตะมุมดัสกรโยนเข้ามาและเอริกปาตาลูขวิดลงพื้นหลุดออกหลังไปได้ลุ้นครับ โอเป็นกิเลนผยองบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยละครับเนี่ยมิลานบูบาโรมองเพื่อนทางฝั่งซ้ายมีสุริยาเติมให้สุริยาคืนให้กับมิลาน มิลานจ่ายเข้ากลางมาดัสกรไม่มีใครประกบส่องไกลดูปัดกระเชาะถึงมิลานแต่งหนึ่งจังหวะและยิงเสาสองเข้าไปไม่เหลือครับ3-0สำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็เป็นลูกแรกของเจ้าตัวด้วยเช่นกันนะครับสำหรับมิลานบูบาโร
ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ3-0 จากผู้เล่น
นี่ฮะ ลูกยิงของดัสกรทองเหลามันแรงและมุมมากๆครับต้องปัดออกมาแล้วก็ตรงนั้นมีมิลานบูบาโรยิงเสาสองเข้าไป น่าจะคลายความกดดันได้แล้วนะครับสำหรับมิลานบูบาโรพยายามจะเรียกฟอร์มเก่าๆของตัวเองกลับมาคืนนะฮะแล้วก็จังหวะในการทำประตูนะครับและเกมในนัดนี้ช่วง แรกๆดูเหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้างเขาสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ทำประตูแรกได้แล้วนะครับ3-0ครับสำหรับกิเลนผยองบุกมานำทีมสงขลายูไนเต็ด แบบห่างๆ ลูกเตะมุมของสงขลายูไนเต็ด และมีได้ซ้ำจาก อัดนันบาราคัตก็ยิงออกหลังไปไม่ได้ลุ้นครับลูกยกของดัสกรทองเหลาถึงธีรศิลป์โอ้โหพยายามจะแตะหลบเอายังได้อยู่ ยังถูกบล็อกครับไม่มีเหลี่ยมยิงไหลให้มิลานบูบาโรแตะมาเข้าซ้ายแม่ยังบล็อกกันไว้ได้ครับ
ในครึ่งเวลาหลัง 3 นาที
ช่วงท้ายเกมนะครับธีรศิลป์แดงดาโหมาซ้ำ ลูกที่4ให้กับทีมกิเลนผยองขึ้นนำสงขลายูไนเต็ดไป4-0จากการทำชิ่งกับดัสกรทองเหลานะครับวันนี้ยิง1แอสซิสต์1ครับสำหรับกัปตันโก้และธีรศิลป์แบบนี้ไม่พลาดครับ แหม ยิงได้สวยงามทีเดียวครับยิงแบบเหนือเหนือฮะยิงยกยกชิปชิปเล่นมุมจบเกมการแข่งขันนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็บุกมาเอาชนะทีมสงขลายูไนเต็ดไปได้0-4นะครับยังนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกมี10คะแนนส่วนทีมที่ตามหลังมาคือราชบุรีมี8คะแนนซึ่งวันพุธนี้ทั้งคู่จะเจอกันที่สนาม SCG Stadium ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ